สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อันวาสาและโผล่วงสัมมนาพลังประชารัฐ แย้มถูกจีบเข้าพรรคเผย สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ประกาศชัดเจน ที่โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร นายอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์เดินทางมาสังเกตการณ์การสัมมนาพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการเดินทางมาในครั้งนี้ว่า ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้พูดถึงตนในพื้นที่ และได้ให้นายนิโรธสุนทรเลขา สสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานวิปรัฐบาล มาพูดคุยถึงเงื่อนไข ส่วนตัวได้คุยกับพลเอกประวิตรแล้ว ซึ่งเงื่อนไขต่างๆ พลเอกประวิตรบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปฏิบัติได้ พร้อมกับแจ้งกับตนว่า วันนี้จะมีการสัมมนาของพรรค อยากให้เข้ามาดูบรรยากาศการสัมมนาของพรรคว่าเป็นอย่างไร ตนเห็นว่าเป็นประโยชน์ทั้งนี้ ก่อนที่เราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ การได้รับรู้ข้อมูลมากที่สุด น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตนและประชาชน ตนไม่อยากล้มเหลว และไม่อยากเปลี่ยนพรรคไปเรื่อยๆ การทำงานของตนนั้นที่เคียงข้างประชาชน ทำถูกให้ถูก ทำผิดให้ผิด นายอันวากล่าวว่าเท่าที่ดูพรรคพลังประชารัฐไปกับตนได้ ซึ่งการได้มาฟังในวันนี้ถือเป็นประเด็นหนึ่งที่จะนำกลับไปพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อขอมติประชาชนว่าตนควรจะอยู่พรรคไหน โดยจะไปพูดกับประชาชนประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ม็อบมาแล้ว กรีนพีซไทย โดดลงบ่อ ชูป้ายจี้เอเปก หยุดฟอกเขียว ประเทศกำลังพัฒนา เมื่อเวลา สิบนาฬิกา สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการรักษาความปลอดภัย และการจราจรเอเปก สองพันยี่สิบสอง โดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหน่วยปฏิบัติ รายงานความคืบหน้า และชมการสาธิตการฝึกทดสอบระบบบัญชาการตามแผนเผชิญเหตุ พร้อมตรวจความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก ก่อนที่พลเอกประวิตรจะเดินทางถึงศูนย์เศรษฐกิจเพียงหนึ่งชั่วโมง กลุ่ม กรีนพีซ ประเทศไทยได้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ลอยคอชูป้ายข้อความเอเปกต้องหยุดฟอกเขียว และผู้ก่อวิกฤตสภาพภูมิอากาศต้องชดใช้ความสูญเสีย และความเสียหาย บริเวณสระน้ำในสวนเบญจกิติ ใกล้กับสถานที่จัดประชุมผู้นำเอเปก และเป็นช่วงเดียวกันกับที่การประชุมรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ คอป ยี่สิบเจ็ด ที่สาธารณรัฐอียิปต์ กรีนพีซ ประเทศไทยเรียกร้องให้รัฐบาลร่วมผลักดันจัดตั้งกองทุนว่าด้วยความสูญเสียและความเสียหายสำหรับกลุ่มประเทศและชุมชนที่เสี่ยงต่อสภาพวิกฤตภูมิอากาศ รวมทั้งเห็นว่าแนวทางที่รัฐบาลจะเสนอโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เป็นวาระแห่งการประชุมหลักในการประชุมครั้งนี้ยังมีข้อบกพร่องและช่องโหว่และอาจถูกมองว่าใช้สิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นกลลวงฟอกเขียว เพราะไม่ได้กล่าวถึงความรับผิดชอบของภาคอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลและผู้ก่อมลพิษรายใหญ่ ต่อที่ติดสภาพภูมิอากาศ โดยนักกิจกรรม สี่ คนได้ลงไปในสระน้ำพร้อมชูป้าย Stop เอเปก เอเปก หยุดฟอกเขียว เพื่อเรียกร้องให้ผู้ร่วมการประชุมเห็นความสำคัญของสภาพภูมิอากาศ ด้านนายธาราบัวคำศรี ผอ. Greenpeace ประเทศไทยกล่าวว่าการทำกิจกรรมก่อนที่มีการประชุมเอเปกเริ่มขึ้นนั้น เพื่อต้องการส่งข้อความถึงรัฐบาลไทยและผู้นำที่มาร่วมการประชุมเอเปกให้พิจารณาถึงการหยุดฟอกเขียวให้กับกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาและสร้างผลกระทบต่อวิกฤตสภาพอากาศ โดยเรียกร้องให้มีการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูเพื่อความสูญเสียและความเสียหาย ภายในการประชุมสุดยอดผู้นำที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันกับการประชุมเอเปกคือ คอป ยี่สิบเจ็ด เพื่อให้ประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายได้ตระหนักรับทราบผลกระทบและมีความเสี่ยงที่สุดต่อวิกฤตสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั่วโลก ขณะนี้ยังขอเรียกร้องผลักดันให้กระบวนการของประชาชาติที่เจรจาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้มีการสนับสนุนและจัดตั้งกองทุนความสูญเสียและสนับสนุนให้ประเทศต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศ ได้มีโอกาสฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาช่วยเหลือสนับสนุนการปรับตัวจากวิกฤตอากาศที่เกิดขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด ม็อบชาวนานับพัน ปักหลักทวงแก้หนี้ชี้ แปด เดือนไร้รูปธรรม หลังได้มติครม.ลุง หกเจ็ด น้ำตาคลอสู้มา สิบ ปี สิบ พฤศจิกายนที่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินกลาง เครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทยกว่า สี่สิบ จังหวัด ปักหลักชุมนุมเพื่อเรียกร้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินทางการเกษตร กองทุนฟื้นฟูลูกหนี้ธนาคารรัฐ สี่ แห่ง ที่ขอให้ผ่านเอาเข้าครม.เมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกห้า แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาว่าการชุมนุมประท้วงของกลุ่มชาวนาเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยมีการกางเต็นท์ปูเสื่อเต็มบริเวณทางเท้ายาวไปถึงหน้ากระทรวงคมนาคมและหน้าสน.นางเลิ้ง โดยไม่ลงไปยังผิวจราจรบนถนนราชดำเนินกลางบางรายนั่งนอนรับประทานอาหารเครื่องดื่มพูดคุยและอื่นๆโดยมีรถสุขาจากกทม.ให้บริการตามจุดต่างๆนางปิ่นแก้วแก้วสุขแท้ผู้ประสานงานเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับมติชนว่า ตอนนี้หน้ากระทรวงเกษตรรวมถึงหน้ากระทรวงคมนาคมและหน้าสน.นางเลิ้งเป็นกลุ่มเดียวกันเนื่องจากคนเยอะจึงล้นออกไปวันนี้ตนอยู่ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือกฟก.โดยมีนายชรินทร์ดวงดาราที่ปรึกษาและแกนนำเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทย ประจำอยู่ที่หน้าเวทีหน้ากระทรวงเกษตรเบื้องต้นมียอดผู้ชุมนุมประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน คนซึ่งปักหลักอยู่ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เรามาติดตามเรื่องเดิมซึ่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราปักหลักอยู่หน้ากระทรวงการคลัง หกสิบหก วันในครั้งนั้นเพื่อเรียกร้องการแก้ปัญหาหนี้สินทางการเกษตร ทางกองทุนฟื้นฟูลูกหนี้ธนาคารรัฐสี่แห่งโดยขอให้ผ่านเอาเข้าครม.เมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า ซึ่งตอนนี้มติครม.สี่ ธนาคารของรัฐนั้นยังไม่ปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมหมายความว่าได้มติมาแต่ยังไม่ปฏิบัติเราจึงมาติดตามให้ลงรายละเอียดเช่นลูกหนี้ ห้าหมื่น รายที่มติครม.เคาะมานี้น่ะจะปรับโครงสร้างหนี้การลดปรับเงินต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างตัวสมาชิกกับกองทุนฟื้นฟูและเจ้าหนี้คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ร่างรายละเอียดต่างๆในการปรับโครงสร้างหนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่เสร็จ และตอนนี้ระยะเวลาล่วงเลยมาถึงเกือบเดือนที่แปดแล้วเราจึงมาติดตามเรื่องเดิมไม่ได้มีประเด็นใหม่นางปิ่นแก้วกล่าว นายไพรินทร์กองอาสาเกษตรกรวัยหกสิบเจ็ดปีเดินทางมาจากอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้สัมภาษณ์กับมติชนว่าปัจจุบันตนมียอดหนี้อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและสุขภาพที่ไม่สามารถทำงานในระยะเวลานานได้พร้อมให้ผู้สื่อข่าวดูใบรับรองแพทย์ นายไพรินทร์กล่าวต่ออีกว่าการมาม็อบแบบนี้น่ะทุกคนขัดสนเช่นน้ำดื่มไม่มีเราต้องซื้อกินเองชาวบ้านน่ะที่มาก็ใช้เงินตัวเองทั้งหมด ต้องทิ้งบ้านทิ้งงานมาภรรยาเป็นโรคหอบหืดก็ต้องทิ้งมาเพราะถ้าเขายึดที่ดินไปแล้วน่ะก็ไม่มีที่อยู่ที่ทำกิน เราต่างคนต่างเดินทางออกค่าใช้จ่ายกันมาเอง ใช้ทุนของตัวเองบางคนห่อข้าว ห่อน้ำ มาหุงกินที่นี่ อาศัยร้านค้าละแวก คอยช่วยเหลือ เรามาเรื่องหนี้ของเราเรื่องเดียว เรื่องทุกข์ของเรา ใครจะช่วยใช้หนี้ให้เราแค่นั้นเอง ต่อสู้มากว่าสิบปีแล้ว นายไพรินทร์เผย ความคืบหน้าล่าสุด ปูด สสสทิ้งประชาธิปัตย์ ซบรวมไทยสร้างชาติเพียบ เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สสพรรคประชาธิปัตย์ มีหลายคนที่จะย้ายไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมีคนที่มีความชัดเจนแล้ว และมีคนที่มีแนวโน้มมากว่าจะย้ายไปอยู่ อาทิเช่น นายเจือราชสีห์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเคยมีข่าวว่าไปปรากฏตัวในวันเปิดตัวพรรคดังกล่าว นางสาววชิรพร กาญจนะ สสจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้แจ้งต่อผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์แล้วว่า จำเป็นต้องย้ายไปสังกัดพร้อมกับบิดาและมารดา คือนายชุมพลกาญจนะ และนางโสภากาญจนะ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ที่ได้มีการเจรจาพูดคุยกับแกนนำของพรรครวมไทยสร้างชาติไว้แล้ว รวมถึงพันโทสินทบแก้วพิจิตร สสนครปฐม และนายชัยวุฒิ บรรณวัฒน์ สสจังหวัดตาก และอดีตรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มมากว่าจะย้ายไปด้วยเช่นกัน